มาดูกันว่า รากเขาจะออกตรงไหนตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วดู นี่เสียบไว้อย่างนี้นะครับมันจะออกมาขาวๆเขียวๆบริเวณนี้นะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระดีในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้จะมาโชว์ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการชำมะนาว โดยใช้ใบนะครับ นี่เป็นใบมะนาวนะครับ ขยายพันธุ์มะนาวด้วยใบ เห็นไหมเขาก็มีรากเขาปกตินะใบมะนาวชุดนี้ผมชำไว้ประมาณ 4-5 เดือน เนาะ ผมไปเห็นคลิปอยู่ต่างประเทศเห็นเขาชำไงก็เลยอยากจะลองมาทำดู แต่ทำก็มันก็มีรากปกตินะ แต่ รอให้มันมีการ แตกหน่อแตกยอดผมยังไม่เห็นว่ามีอาการแตกยอดแตกหน่อขึ้นเลยนะ เพื่อนๆดู จะถามว่าทำให้มีรากได้จริงไหมจริงนะครับ มีรากจริงๆแต่ยังไม่เห็นการแตกหน่อเลย แตกยอดเลย เดี๋ยวผมจะไปล้างรากให้ดูนะครับแล้วก็จะมาแนะนำวิธีการทำด้วยถ้าว่าทำอย่างไรเดี๋ยวจะล้างรากให้ดูกันสดๆเลย มีรากจริงนะครับแต่ สรุปคือยังไม่มีการแตกยอดนะครับ มาดูกันว่า รากเขาจะออกตรงไหน เพื่อนๆเห็นไหมดู แต่มันดูทรงเหมือนมันจะมีการแตกยอดขึ้นมานะ ชุดนี้ก็ไม่มีการแตกยอดนะดู แต่ถามว่ามีรากไม่มีมีจริงนะครับเห็นเนี่ย เห็นเลยนี่ใบมะนาวเนี่ย มาผมจะสอนวิธีการทำนะครับเผื่อใครอยากจะลองทำดูว่ามันจะมีรากจริงหรือเปล่าเนาะไปดูกัน ให้เพื่อนใช้เป็นขวดน้ำนะครับจะเป็นขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้แต่ผมว่าขวดใหญ่มันจะมี เขาเรียกว่า เก็บความชื้นได้เยอะกว่านะครับใช้เป็นขวดใหญ่ก็ดีเหมือนกัน ขวดน้ำมันจะมีความเว้าความโค้งเพื่อนเห็นไหม ตรงนี้ ตัดช่วงที่มีความเล็กที่สุดนะครับ เราจะใช้วิธีการควบแน่น ง่ายนะครับวิธีการนี้ไม่ยากเลย ลองไปทำไว้ดูเองก็ได้ว่ามันจะมีรากจริงหรือเปล่า ผมก็ด้วยความสงสัยเหมือนกันแหละก็เลยลองทำดูนะครับ สรุปมันก็มีรากจริง แต่มันยังไม่มีการแตกยอดแค่นั้นแหละ ขนาดทิ้งระยะเวลาไว้ตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย 4-5 เดือนแล้ว ถามว่าจะมีรากประมาณกี่วันประมาณ15 วันก็มีรากแล้วนะ มีรากเร็วมากนะครับ มันจะได้ลักษณะนี้นะครับขวดน้ำของเรา มันจะครอบเป็นลักษณะนี้เนาะเมื่อกี้ผมใช้วิธีการนำขุยมะพร้าว มาทำใช่ไหม พอขุยมะพร้าวมาทำเวลาเรามาล้างรากมันจะติดตามนี้ด้วยเนาะวันนี้ก็เลยจะใช้เป็นแกลบเนาะ ใช้เป็นแกลบเผาแบบนี้นะ นี่ไม่มีอะไรเลยมีแกลบเผาอย่างเดียวนะครับต่อไปเติมน้ำเพื่อเราจะอัดให้แกลบมันมีความแน่นนะครับ เติมน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม น้ำเยอะทำไงทำการเจาะรู บริเวณก้นเพื่อระบาย เจาะสักหนึ่งรูพอ1-2 รูก็ได้ ให้เขาระบายน้ำมาก่อน เดี๋ยวรอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะเดี๋ยวมารอดูกันระหว่างนี้เราก็มาเก็บเอาใบมะนาวก่อน ใบมะนาว ก็เลือกเป็นใบที่มันมีความสมบูรณ์นิดนึง เนี่ยแบบนี้ อวบๆเขียวๆเข้มๆแบบนี้ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วดู เนี่ย เพียงเท่านี้เองนะครับนำใบของเรามา ผมทำแค่นี้เอง ยังทึ่งเลยว่ามีรากเฉยเลย นี่เสียบไว้อย่างนี้นะครับต่อไปก็นำชุดบริเวณฝาเนี่ยมาครอบ ไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วนำไปวางไว้ในร่มนะครับผมก็จะนำมาวางไว้กับชุด ที่ผมทำการขยายพันธุ์ในหลายตัวเนาะ นี่นะครับนำวางไว้อย่างนี้ประมาณ15วันจะมีการแตกรากมีรากขึ้นมาทันทีนะครับวิธีการดูว่ามีรากไม่มีรากก็ดูบริเวณนี้ มันจะออกมาขาวๆเขียวๆบริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับกับวิธีการขยายพันธุ์มะนาว แต่จากที่ลองทำการทดลองมาคือ น้องยังไม่มีการแตก จุดที่มันเป็นยอดออกมานะครับ แต่ถามว่ามีรากไม่มี มีแน่นอน แต่ยังไม่มีการแตกยอดขึ้นมานะครับ ผ่านไป5 เดือนแล้วนะ จนบริเวณนี้เห็นไหม มีเขียวๆออกมาแล้ว แต่ยังมองหาจุดที่มันมีรากออกมายอดออกมาไม่ได้เลย นะครับ ไปลองทำดูแล้วกันเนาะว่ามันจะมียอดออกมาหรือเปล่านะครับที่ผมทำผ่านมา5 เดือนก็ยังไม่มียอดนะแต่มีรากแบบนี้แน่นอนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราให้มากก็น้อยนะครับกับวิธีการทำเกษตรวิธีการง่ายๆเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ นี่เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ